สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทำบุญใส่บาตรที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ หลังจากทำบุญใส่บาตรแล้วมากราบขอพรหลวงพ่อปากแดงที่อยู่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ท่านเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง อยู่ที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ใครเห็นรูปหลวงพ่อปากแดงกราบขอพรท่านได้เลยนะคะ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่เห็นภาพหรือเห็นรูปหลวงพ่อปากแดง ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุพรนันใดที่ข้าพเจ้าขอในมื้อนี้วันนี้ ขอให้เห็นผลสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการภายในมื้อนี้วันนี้ด้วยเจ้าพระคุณเถิดสาธุ สาธุ สาธุ หลวงพ่อให้พรแล้วนะคะ ทุกผู้ทุกคนขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุค่ะกราบขอพรหลวงพ่อแล้วนะคะ หลวงพ่อให้พรแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ที่กดติดตามทุกผู้ทุกคนนะคะ